สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมและนี่คือรายการภูมิรีวิว Toys นะครับอ่าวันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิว ดี เอ็กซ์ Victory Lancer ครับ Victory Lancer นี้นะครับผมเป็นอุปกรณ์แปลงร่างนะครับผมของ Ultraman Victory นะครับผมจาก ซีรีส์ Ultraman Ginga S นะครับผมหรือ Ultraman Ginga ภาคสองนะครับผม นะครับผมส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะผมก็ไปติดตามกันเอาเองนะครับผมนะเพราะว่าเขามี เอิมอยู่ในซีรีส์ของภาคสองแล้วเขายังมีซีรีส์ย่อยของเขาคือ Ultra Fight Victory ครับก็สามารถไปชมกันได้นะครับผมว่านะเพราะว่าผมเห็นใน YouTube นี่มันยังมีฉายอยู่นะครับโอเคครับ ก็สาเหตุที่ผมไม่ได้เอากล่องมาโชว์นะครับผมก็เพราะว่า เนื้อที่มันคับแคบนะครับผมนะก็เลยเอามาแค่ตัวนะครับผมส่วนกล่องนี้ผมจะทำเป็นสไลด์นะครับผมอย่างที่ท่านได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นะครับโอเคครับแล้วก็มาเริ่มเล่นตัว Victory Lancer กันเลยนะครับผมโอเคเปิดสวิตช์ นะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้ ครับตอนนี้ก็จะอยู่ในรูปแบบของโหมดปืนนะครับผมแล้วก็จะมีไฟนะครับ standby ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ standby ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดับอะครับผมแล้วก็ตอนนี้คือเราอยู่ในโหมดปืนครับแล้วก็ลองกดยิงดูนะ โอเค ครับผมเวลากดยิงครับผมไฟตรงนี้จะกลายเป็นสีแดงนะฮะไม่เชื่อดูได้ โอเคครับ กดธรรมดาไปแล้วโอเคเดี๋ยวเรากดค้างบ้างนะ ครับก็จะเป็นกดค้างก็จะเป็นการยิงรัวนะครับผม ถ้าสังเกตดีๆนะตะเกียเห็นไหมครับมีไฟใช่ไหมเออนะครับผมไฟตรงนี้เป็นระบบในการสแกนโค้ดนะครับผมของ Spark Doll นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมเราก็จะเอา Spark Doll นี้มา มาด้วยนะครับมาสแกนตรงนี้เพื่อให้เกิดเสียงนะครับ ก็ที่ผมจะใช้ก็คือ อี เอ็กซ์ Red King ครับ อ่าตัวนี้ครับเคยใช้ในหนังครับผมจำได้ ประมาณตอนสอง <laughs> โอเค จิ้มเข้าไป ครับก็เวลาสแกนเข้าไปนะผมก็จะ Ultra Life Go blah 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 นะครับผมก็ตามด้วยชื่อของตัวที่เราจะไปสแกนนะครับผมพร้อมด้วยเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดหรือเสียงแปลงร่างนะครับผมนะถ้าไม่เชื่อดูของกิงกะครับ เห็นไหมล่ะครับว่ามันจะเป็นเสียงการ แปลงร่างนะครับผมของอุลตร้าแมนกิงกะนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวกันนิดนึง โอ้ โอ้ my god โอเค เอา ครับก็ถ้าเป็นของอุลตร้าแมนวิกตอรี่นี่จะไม่มีเสียงนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเพราะอะไรนะฮะแต่ของอุลตร้าแมนวิกตอรี่เนี่ยจะไม่มีเสียงนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับผมแล้วก็จะมาเล่นโหมดแปลงร่างนะครับผมของ ดี เอ็กซ์ Victory Lancer นะครับผมโอเค ก่อนอื่นนะครับติด ติดเครื่องมันก่อนนะติดเครื่องนะไม่ใช่เปิดสวิตช์นะกดมัน ครับผมโอเคครับวิธีหมุนนะครับผมให้หมุนไปทางขวานะครับ ให้หมุนไปทางขวานะถ้า มองจากด้านนี้ให้หมุนไปทางขวาครับอย่างนี้นะครับผมมันจะหมุนได้ถ้าเกิดว่าหมุนไปทางซ้ายหมุนไม่ได้ครับโอเค ท่านี้ก็เปลี่ยนโหมดแล้วครับ เอาใหม่นะเตรียมพร้อมก่อนโอเค ครับผมเอาใหม่ ครับก็จะมีเสียงดนตรีนะครับผมแล้วก็ไฟ standby นะครับผม ครับ ฟังเพลงแป๊บนึง จังหวะเร้าใจกว่า กิงกาสปาร์อีก <laughs> ฮ่า โอเค ครับผมก็เราก็มาแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนวิกตอรี่กันนะครับ จิ้มเลย ครับผมเสียงจะไม่ค่อยอลังการเหมือนกับกิงกะนะครับแต่ ผมชอบนะเสียงมันสั้นดี <laughs> นะครับผมโอเคเอาใหม่เอาใหม่ อ๋อ โอเคครับ ผมลืมบอกไป คือเวลาให้เวลาเราจะปิดไอ้ตรงนี้นะผมแนะนำเลยนะครับ ให้กดตรงนี้ก่อนครับ ให้กดกดไปก่อน แล้วก็ปิดครับ แล้วก็ปล่อยปล่อยตรงที่กดออกครับผม ก็จะเป็นการรักษานะครับผมของให้อยู่ รักษาไอ้ตรงฝาปิดนี้ครับผมนะ เผื่อวันใดวันหนึ่งแบบรีบร้อนมากนะครับผม กิ๊บข้างในเนี่ยอาจจะแตกได้นะครับผมนะ ก็ระวังกันให้ดีนะครับผมนะ ก็ ให้ใช้วิธีผมนะครับผมนะ จะเป็นการถนอมได้ดีกว่า การที่ไปกดตรงๆเลยนะครับ โอเค เราลองไม่ใช้ Spark Doll ดูนะครับ แล้วกดดูมันจะมีเสียงอะไรนะ ครับผมก็จะเป็นเสียงอุลตร้าไลฟ์นะครับผมธรรมดาเลยไม่มีอะไรเหมือนกิงกะสปาร์คครับ ก็แค่ต่างกันตรงที่ มันจะ มีดนตรีไปเรื่อยนะครับผม เดี๋ยวปิดก่อน โอเคครับ ตรงนี้นะครับผมลักษณะจะเหมือนกับ สร้อยคอครับผมสัญลักษณ์ของวิกตอรี่เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะผมแล้วก็จะมาใช้ เอ่ออะไรนะอุลตร้าลันช์ใช่ปะ จำไม่ได้ละ <laughs> มันมันเรียกไม่ได้มันเรียกไม่ถูกอ่ะ มันเป็น ไอ้นั่นนะครับของ ที่ท่านเคยดูใช่ไหมครับ คือมันจะมีวิกตอรี่เนี่ยมันมีความสามารถคือการนำพวกแขนของสัตว์ประหลาดมาไว้กับตัวเองนะครับผม ถ้า ถ้าเกิดไม่เคยดูนะ เดี๋ยววิดีโอ น่าจะมีวิดีโออยู่ตรงข้างๆเนี่ยผมนะ ก็ลองดูนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผมแล้วก็จะเอาสัตว์ประหลาดคือ อี อี เอ็กซ์ Red King เนี่ย ไปจิ้มนะฮะ ดูซิจะออกมาเป็นเสียงอะไร ครับผม ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ Red King Knuckle นะครับผมก็คือหมัดนั่นเองหมัดของ อี เอ็กซ์ Red King เนี่ยจะไปอยู่กับ มือของ Ultraman Victory นะครับผมนะก็ เดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้ให้นะผมนะ ถ้า ยังไงก็ถ้าถ้าเกิดงงๆครับเดี๋ยวผมแปะภาพให้นะ โอเค ครับผมลองอีกสักรอบสิ ต่อไปนะครับผมแล้วก็จะมาใช้ Spark Doll ของอุลตร้าแมนกิงกะนะครับผม โอเค ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับผม ถ้าท่านได้ดูในหนังนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยถ้าได้ดูในได้ดูในหนังเนี่ยมันจะมีตัวบังคับอยู่ ประมาณไม่รู้สินะผมจำไม่ได้แล้วน่าจะห้าถึงหกตัวครับผมที่มันเป็นที่มันเป็นตัวบังคับอะนะครับผม ว่าเวลาจิ้มแล้วต้องออกมาเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะนะครับผมอย่าง X Red King ออกมาเป็นหมัดไฟนะครับผม King Joe ก็คือไอ้ปืนนะครับ ก็คือจะออกมาเป็นแขนของเขาจะออกมาเป็นปืนเออแล้วก็อะไรอ่ะ เออ Red King นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ Red King เอ Red King เออก็จะกลายเป็นเออมันเหมือนกับอะไรอ่ะแส้ครับแส้นะครับผมนะโอเคผมก็จะแปะแปะมาให้ดูนะเผื่อ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับโอเคต่อไปนะครับผม Spark Doll ที่เขาไม่ได้บังคับนะครับผมนะก็จะมีเสียงแตกต่างกันออกไปครับแต่จะเป็นเสียงยังไงนะครับผมก็มาฟังกันเลย โอ้สักครู่นะโอเค เนี่ยครับผมกิ้งก่านี่มีเลเซอร์อะโหยังโหด ครับผม นี่นะครับผมคือลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมของ Victory Lancer นะครับผมคือการนะครับผมปล่อยมันไว้เฉยๆนะผมให้ดนตรีมันบรรเลงไปเรื่อยๆครับผมแล้วถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยมันจะมีเสียงนะครับผม Color Timer ของ Ultraman Victory นะครับผม ทำให้ ก็คือเสียงที่ใกล้จะดับแล้วนะครับผมนะ โอเคครับ ก็นะครับผมก็เป็นอะไรที่คุ้มนะครับมีเสียง Color Timer ด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมการรีวิว ดี เอ็กซ์ Victory Lancer นะครับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผมกด subscribe ด้วยนะครับผมนะเพราะว่าผมจะได้ถ้าผมสมมุติผมลงก่อนเนี่ยหลายผมอาจจะยังไม่ลงในเฟซนะผมอาจจะ ลงก่อนสักชุบสักพักหนึ่งนะผมค่อยเอาลงเฟซนะก็เลย ถ้าถ้าใครที่กด subscribe ไปแล้วเนี่ยเออก็จะได้ดูก่อนไงเออเนาะโอเคนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมติดตาม Facebook แฟนเพจภูมิรีวิวทอยด้วยนะครับผมลิงก์จะแปะอยู่ด้านล่างนะครับผมไปติดตามกดไลค์กันได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับผมหรืออยากสอบถามเรื่องของเล่นแชทมาได้เลยนะครับผม ก็ เพจนี้นะผมจะ มีการ spoil นะครับผมการรีวิวของผมออกมาได้เรื่อยๆนะครับผมนะจะได้รู้ก่อนนะครับผมว่าผมจะรีวิวอะไรนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ